สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Roger Stu อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมา บอกเทคนิค การฝึกนกเบื้องต้น เทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคการฝึกนกเบื้องต้น เป็นวันนี้ผมจะเอานก เลิฟเบิร์ดไม่ขอบมาฝึกครับ เดี๋ยวบอกวัสดุอุปกรณ์ก่อน นี่ครับ อาหารลูกป้อนครับ ไซลิงครับ คลิก clicker ครับไว้เหมือนเป็นการเรียกสมาธิ ขั้นฝึกฝึกแรกที่ผมอยากแนะนำทุกคนนะ คือการฝึกเดินขึ้นมือครับผม เรียกมาหาเดินขึ้นมือนะครับสองทักษะแรกเป็นทักษะพื้นฐานนะครับ ให้นกเดินตรงๆมาหาไม่เชื่อเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วผมเอานกออกมาก่อน มันหิวแล้วครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะฝึกเขานี่อย่างแรกเรามาไนกี้มาเห็นไหม ผมฝึกเสร็จผมกด คือว่าตัวนี้ผ่านการฝึกมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วันนะครับเขาเลยทำได้แล้วนะครับ เดินขึ้นมือเนี่ย มาไนกี้เขาชื่อไนกี้นะครับ ตัวนี้ นี่เห็นไหมครับเราใช้ clicker ไปด้วยนะครับ เป็นการฝึกสมาธิเห็นไหมพอเราฝึกมามาไนกี้มา คือเขาเขาได้แล้วครับงั้นผมจะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย ขั้นตอนต่อไปที่จำเป็นนะครับ นอกจากเดินขึ้นมือแล้วกับเรียกมาหาแล้ว การ call back ครับมาครับเดี๋ยวเราลองดูนะยังไม่เรียกเลยครับ เราจะฝึกนกตอนไหนเหรอครับเราจะฝึกนกตอนหิวนะครับไนกี้มาโอเค เห็นไหมครับเข้ามาขออภัยนะครับฝนตกครับถ้าได้ยินเสียงดัง ไนกี้มาโอเคครับ แล้วฝึกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนนก ชินชำนาญการครับก็เหมือนเราฝึกเด็กครับไนกี้ยังไม่เรียกเลยครับเขาหิวนะครับคือเขา โอเคนี่เราจะมาบอกเทคนิคเบื้องต้นเฉยๆเนี่ยเราเรียกมาเลยมาไนกี้ลืมเรียกครับเมื่อกี้แค่คือว่าบางนกบางตัวเนี่ยเรากระดิกนิ้วเขารู้แล้วว่าท่าทางนี่คือเรียกเขาไม่เชื่อดูมา มา เห็นไหมครับแค่เนี้ยไม่ต้องเรียกชื่อเขาอะครับ โอเคนี่เมื่อกี้เดินคือการวิ่งมาตรงๆละขึ้นมือก็ตรงๆละ call back ก็เหมือนกับการตรงมาเหมือนเดิมเปลี่ยนจากเดินเป็นบินครับเราเราให้มองภาพการเคลื่อนไหวของมนุษย์เลยเนาะเด็กเริ่มจากเดินตรงๆอะไรเงี้ยมาต่อไปทักษะอยู่กับพื้นคืนครับเป็นทักษะการหมุนครับ วิธีการหมุนนะครับเนี่ยนกหิวเนี่ยยังไงก็หมุนครับอ่ะเราเรียกสมาธิเขา ไนกี้หมุนครับไนกี้หมุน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 โอไนกี้หมุนโอเคเก่งมากโอเคครับโอเคทำไมถึงเห็นไหมทำไมมันหมุนเมื่อกี้ เพราะว่าตัวนี้ฝึกมาแล้วสองวันนะครับแต่ บางคนเนี่ยครับบางคนเขาฝึกเนี่ยบางคนเนี่ย ไนกี้หมุนครับไนกี้หมุนไนกี้หมุนเห็นไหมเนี่ยหมุนมั่วบ้างไนกี้หมุนไนกี้หมุนไนกี้หมุนเนี่ยหมุนครับโอเคเก่งมากอันนี้เขาเขาทำถูกผมเลยให้รางวัลเขาก่อนครับบางคนเนี่ยเอ๊ะทำไมนกเราไม่หมุนสักทีนี่ทำไมหมุนแต่ตอนเอาอาหารล่อนะครับอย่างเงี้ยหมุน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  เพราะว่าคือนกเขาเขายังเรียนรู้ไม่เป็นนะครับคือว่านกแล้วแต่ตัวนะครับว่าจะเรียนรู้เร็วขนาดไหนครับเหมือนตัวเนี้ยผมว่าเขาเรียนรู้เร็วมากเลย เราอะไม่ต้องรีบนะครับเราก็คิดว่าเขาคือเด็กน้อยคนหนึ่งกว่าจะเดินกว่าจะพูดกว่าจะเขียนได้อะไม่ใช่เวลาง่ายๆนะครับ มาไนกี้หมุนไนกี้หมุนไนกี้หมุนครับไนกี้หมุนเห็นไหมบางครั้งก็ไม่ทำตามใจผมอะเราเร็วๆไปเลยครับ ไนกี้หมุนครับไนกี้หมุนไนกี้หมุน ไนกี้หมุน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 ทางนี้ลูกหมุนอ่ะหมุนหมุนมาหมุนไหมหมุนไหมมามามาหมุนมา ถูกต้องเห็นไหมเรากว่าเขาจะหมุนของผมเนี่ยฝึกมาแล้วสองวันไม่ใช่ว่าจะทำได้ชัวร์ที่ไหนใช่ไหมครับนี่ครับฝากไว้เลยคนที่กำลังฝึกนกนะครับว่าใจเย็นๆทำช้าๆคิดว่าเขาคือเด็กน้อยคนหนึ่งครับ มาไนกี้ อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมผมแถมฮะอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากให้ฝึกกันนี่ครับเมื่อกี้เราเดินตรงๆเนาะนี่ทีนี้เราเพิ่มอุปสรรคมามันจะเท่กว่าเดิมให้นกลอดห่วงไงครับอ่ะเดี๋ยวผมมา น่ะผมยังไม่เรียกเลยครับเขารอดละ เพราะว่าทำไมถึงรอดเพราะเขาทำแล้วนะครับ มา มาไนกี้ลอดห่วงไนกี้ลอดห่วงเห็นไหมพอเขาลอดห่วงปั๊บขึ้นมือด้วยทำถูกเราให้รางวัลเขาครับนี่ เอาอีกรอบ ไนกี้ลอดห่วงครับไนกี้ลอดห่วงเห็นไหมเราชี้นิ้วพอครับอ่ากด clicker ให้บอกเขาโอเคให้รางวัลเขาโอเคนี่ลอดห่วงผมมันเป็นง่ายนะครับเราแค่เอาของมาให้เขาค่ะลอดไม่มีอะไรครับมาไหนๆก็ลอดแล้วให้รางวัลอีกมา เชื่อแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ฝึกมันคือพื้นฐานนะครับเรายังไม่ต้องไปฝึกไกลอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากให้เราคิดว่าเด็กน้อยเริ่มเดินอย่างเงี้ยครับเราจะทำอะไรบ้างเราจะฝึกอะไรได้บ้างกับเด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยผมเริ่มมีสิ่งกีดขวางละอันเนี้ยผมก็มาอันใหม่เลยนะไม่รู้นกผมจะทำได้ไหม มามาไนกี้เดินซิกซิกแซกซิกแซกมานี่มาไนกี้ไนกี้มาไนกี้มาไนกี้มามานี่มานี่โอเคมานี่มาไนกี้มา โอเคครับเห็นไหมเนี่ยครับเรา เราฝึกเขาทีละนิดนะครับผมนี่ผมเมื่อเพิ่งทำครั้งแรกเองนะครับ ทำไมเขาถึงทำตามอาจจะเป็นเพราะว่า เออ เขาหิวครับ ไนกี้ซิกแซกครับไนกี้ไนกี้มาทางนี้ครับลูกไนกี้ไนกี้มาทางนี้ไนกี้มาไนกี้มามาทางนี้มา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 นี่มาเห็นไหมเห็นไหมมานี่มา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 แค่มือเราเท่านั้นนะครับขออภัยในเสียงนะครับเพราะว่าบ้านผมฝนตกครับตอนนี้ นะเราฝึกเราฝึกอย่างสม่ำเสมอนะครับ ฝึกทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอเวลาป้อนอาหารเขาครับแต่นี่ผมฝนตกแล้วผมอาจจะต้องปิดคลิปเร็วหน่อยนะครับเพราะผมมีหลายตัวต้องป้อนมาครับ ก็อยากฝากไว้ว่า นกเนี่ยเราจะฝึกนกอ่ะ เราให้เรามองไปเลยว่าเขาก็เหมือนเด็กอะครับกว่าจะเดินได้กว่าจะอะไรเงี้ยเราควรทำยังไงเดินตรงๆก่อนไหมหรือว่าเด็กมาแล้วไม่ให้กระโดดเลยไหมครับอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเริ่มจากการเดินเริ่มจากพื้นฐานทุกๆอย่างของมนุษย์นี่แหละครับเราให้เราคิดไปอย่างนั้นนะ นี่ความคิดผมนะไนกี้มา เห็นไหม เหมือนทักษะหมุนอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมลองแม่อาหารนะผมเก็บแล้วอ่ะไนกี้หมุนไนกี้หมุนไนกี้หมุนอ่ะเขาไม่รู้ละไนกี้หมุนครับไนกี้หมุนไนกี้หมุนเห็นไหมเขาก็ยังหมุนครับไนกี้หมุนไนกี้หมุนอีกรอบหมุนอีกรอบหมุนอีกหมุนนิดนึงหมุนอีกรอบครับลูกมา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 เห็นไหมเขาคิดว่าเนี่ยอย่าให้เขาดูแต่อาหารครับให้เขาดูเราต้องมีสัญลักษณ์มือด้วย มือเราเนี่ยจะแทนได้เลยเหมือนมามาไนกี้มาไนกี้เห็นไหมเนี่ยมือแค่เนี่ยเขาก็ตามมาแล้วครับอ่ะเก่งมาก ก็อยากฝากไว้นะครับ การฝึกนกคุณไม่ต้อง อาจจะไปเห็นใน YouTube อย่างเงี้ยว่า เอ้ยทำไมเขาทำเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้วะ เพราะว่าผมอยากจะบอกไว้ว่า ทุกๆอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม เราไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับเนี่ยนกผมเนี่ย ก็หมุนอะไรไม่ค่อยได้อะเนี่ยได้ได้ทีเด็ดก็คือว่าเดินขึ้นมือกับเรียกมาหาเนี่ยครับเขาจะมาอย่างรวดเร็วเลย ดูครับมาไนกี้มาไนกี้มาเห็นไหมครับ แล้วเราก็ให้อาหารเขา ปั๊บ เดี๋ยวผมมีอีกหลายตัวเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตป้อนตัวนี้ก่อนแล้วผมจะมาแนะนำสมาชิกทั้งหมดนะครับขอบคุณครับ โอเคครับผมก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำสมาชิกใหม่ทั้งสามตัวของผมด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมฝึกเลิฟเบิร์ดไปนะครับ แต่ ผมไม่ได้เอาเจ้าซันออกมาฝึกนะครับ เพราะเขาดื้อนิดหน่อยครับ ตัวแรกนะครับมาผมแนะนำเลยตัวนี้เป็น sun conure ครับ ติดเหลือง ก็ตัวนี้ยังไม่ให้ผมจับ ตัวนี้ชื่อ ซันนี่นะครับ อยู่ในวัยกำลังจะบินแล้วครับ อีกหน่อยก็บินแล้วครับวัยวีนครับช่วงนี้ ดื้อๆครับ ตัวนี้ดื้อมาก ดูดิ ดูดิ ทุกคนดูดิ ดื้อมาก ใครว่าซันน่ารักเนี่ย เดี๋ยวเราเอาอีกสองตัวนะครับ นี่แค่เปิดก็ออกแล้วครับ มาเร็ว มาเร็ว มา ขึ้นมา ตัวนี้นะครับ ตัวที่สองอันนี้ไม่ใช่ไนกี้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า เจ้าปูมานะครับ เป็นน้องของเจ้าไนกี้ครับ เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับ ดูครับ ตัวนี้ก็ติดติดคนอยู่ครับ มา มาไนกี้มา นี่ครับ ตัวที่ฝึกเก่งๆเมื่อกี้ครับ เจ้าไนกี้ครับ โอเคก็รู้ไปแล้วนะครับ สามตัวสมาชิกใหม่ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ อยากให้ผมเน้นไปทางเทคนิคไหนหรือว่าให้ผมบอกเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับนกก็บอกได้นะครับ ผมก็ไม่ใช่คนที่มีความรู้มากมาย ผมก็เพิ่งเริ่มศึกษาเหมือนกันครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทั้งสามคน สี่คนดิ สี่ สาม หนึ่งคนกับสามตัวครับ ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้อง ก็ตัวนี้ก็บินได้แล้วครับ สองตัวนี้บินได้แล้วมา แต่แต่เขายังไม่มาหาหรอกครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์อีกครั้งครับ บ๊ายบาย